ตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมเอกพิทักษ์ก๋วยบางคอแหลมครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
ร้อยหกครับ
ร้อยหกเป็นไงมาผ่านไหม
ผ่านนะครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
สามสี่เลย
เราซ้อมอยู่ที่
สอสมัครการบินครับ
สอสมานการเมนนะหรือว่าปอพินพัฒน์
ใช่
บ้างผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นู่น
มีพี่ๆเพื่อนๆช่วยกัน
ครับเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
สองอาทิตย์
ครับผมพรุ่งนี้ต้องเจอกับ วี ไอ พีเคยเจอเขาไหม
วีพีใช่ ยังไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหม
ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
จะเดินครับ
มวยบูนะ
บุกใช่
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็ตามเกมไปเรื่อย
ตามเกมของเราเลยล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ยกไว้เอ่อราชดำเนินครับ
อ่าเป็นไงวันนั้น
นั้นแพ้ท้าวชเล็กครับ
แพ้ท้าชนเล็กนะทำไมมันเจอลูกเดินอย่างแล้วมันเป็นยังไง
หมดแล้วครับ
หมดคือเรารู้เลยว่าแผ่วเนาะแต่มาชั่งวันชกวันงี้ไม่มีปัญหา
ใช่ครับ ไม่
แล้วเราล่าสุดชกกลางวันเมื่อไหร่เนี่ย
ตอน ประมาณวันที่ยี่สิบสองเดือนที่แล้ว
เออเดือนที่แล้วชกที่ไหน
ยกที่ราชดำเนินครับ
อ่าแล้วกลางวันนะชกกลางวัน
กลางวันยังอ๋อเคยครับชกอยู่ที่จิตรเมืองนนท์
เคยชกกลางวันไหม เคยที่ไหน อ๋อรอบบ่ายๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เออก็ไม่มีปัญหาเรื่องการเตรียมตัว
ไม่มี
ครับผมเอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดปีครับ
ครับคนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ย
ห้าสิบสอง
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ลงแล้วหกสิบสามครับ
เราชกมวยทั้งหมดเนี่ยประมาณ
ห้าสิบกว่าครั้ง
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้เอกพิทักษ์นะครับ
ครับขอบคุณครับ